กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์ครับ ก็โอเคนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับ Hash Game อีกแล้วนะครับก็อันนี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 3 นะครับผมนะสำหรับช่องของผมนะครับนะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับว่า Hash Game นะครับ มันเล่นยังไง ก็นะครับผมนะก่อนแรกผมก็จะบอกก่อนนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ใครคิดที่จะลงทุนครับควรศึกษาให้ดีๆก่อนครับอันนี้ไม่ได้มาแนะนำหรือชักชวนอะไรนะก็วันนี้ก็จะมาแบบ ทำให้ เป็นวิทยาทานในการรับชมนะครับผมนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็โอเคนะผมนะอย่างแรกเลย อันนี้ผมจะกดตรงที่เข้าสู่ระบบเลยนะ ก็กดไป ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตรงนี้เลยนะ กดตรงที่ลงทะเบียน ในส่วนของตรงเนี้ยคือการลงทะเบียนใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะให้เรานะทำการใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันอีกหนึ่งรอบแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสเชิญนะครับ รหัสเชิญ ท่านผู้ชมก็จะเห็นใช่ไหมว่าตรงนี้มันจะเป็นรหัสเชิญนะครับผมนะแล้วก็ตรวจสอบรหัสนะครับผมนะก็ใส่เลขที่อยู่ในภาพเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะก็ชิวๆกันไปนะครับในส่วนของตรงนี้นะ ก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นกดลงทะเบียนนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบกันเลยนะ ก็หน้าเข้าสู่ระบบก็จะให้ทำการนะครับใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ตรวจสอบรหัสผ่านหนึ่งรอบนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันตอนที่ผมเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับนะโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราโอเคนะครับท่านผู้ชมในส่วนของตรงนี้นะครับก็นี่เลยนะครับท่านผู้ชมก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า ในส่วนตรงเนี้ยก็จะเห็นใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น Hash Lottery แล้วก็วันนี้จะมาแบบว่า มาบอกนะครับว่าแปลง TRX USDT เป็นยังไงนะครับก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแปลง USDT นะครับเป็น TRX ก็แค่ทำการครับเลือกปริมาณในการแลกเปลี่ยนนะครับที่จะได้รับจากราคาตลาดนะครับค่าธรรมเนียมก๊าซก็ ตรงนี้ก็จะเป็น USDT TRX งบประมาณนะครับแล้วก็หรือจะสแกน QR code ก็ได้ส่วนของตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นรองรับเฉพาะ TRC USDT นะครับและ TRX และตอนนะครับก็ TRX ก็เหมือนตอนนั่นแหละมันก็คืออันเดียวกันครับในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็อันหนึ่งนะครับก็คือ เขาก็จะบอกนะครับว่า3ครับแพลตฟอร์มจะคืนเงินครับ TRX หรือ USDT นะครับให้เรานะครับเป็นมูลค่า เดียวกันนะครับภายใน10วินาทีนะครับก็สามารถใส่ที่อยู่กระเป๋าได้ถ้าเราอยากจะตรวจสอบนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะลองใส่กันไปดูได้นะครับผมนะก็คือเราจะตรวจสอบนะครับในส่วนของตรงนี้นะตรวจสอบแน่นอนครับนะ ก็โอเคเลยนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการบันทึกแลกเปลี่ยนนะครับว่าแลกเปลี่ยนยังไงอ่ะก็จะมี USDT แล้วก็ TRX นะครับตรงนี้ก็จะแสดงนะครับที่อยู่แลกเปลี่ยนแล้วก็จำนวนที่แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็เวลาแลกเปลี่ยนก็ตรงนี้ก็จะแสดงข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้เลย ตรงนี้นะครับจะเป็นเกมช่วยนะครับเกมช่วยก็จะคือเกี่ยวกับลงทะเบียนกระเป๋าดิจิตอลนะครับของบุคคลที่3นะครับไปที่ตลาดแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลบุคคลที่3นะครับเพียงซื้อ TRX หรือ USDT นะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็สแกนรหัส QR code นะครับในหน้าเดิมพันนะครับของแพลตฟอร์มเพื่อโอนเงิน เพื่อเข้าร่วมการจับสลากนะครับผมนะก็สามารถส่งทันทีเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็แบบตรงที่เขียวๆนี่ก็จะแบบว่า เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับนะดูกดอะไรหรือหากต้องการแลกเปลี่ยนนะครับไม่อยากกดตรงที่ ตรงนี้ ก็มากดตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็จะบอกหมดเลยนะ เหมือนที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่า Blockhat คืออะไรอะไรต่างๆก็เรามาอ่านกันได้นะครับในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นการกระจายรางวัลครับเวลาทำจริงก็คือเนี่ยวันที่1นะครับเดือน6ก็มีคนรับไปแล้วครับมีบวกมา100 TRX บ้าง33 TRX 5 TRX 7 TRX บ้างก็ตามที่เราใส่นะครับในส่วนของตรงนี้นี่ก็จะขึ้นให้เราเห็นนะครับนะตรงนี้ ก็นั่นแหละครับ ก็จะบอกนะครับว่าตรงเนี้ย มันก็จะเป็นเกี่ยวกับ การที่เราแบบจะรู้รางวัลนะครับว่าใครได้บ้างครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็จะบอกเลยนะครับนะก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมครับมาดูส่วนของ ไอ้ ตรงนี้พาดูอย่างเนี่ยตรงนี้พาดูแล้วเคยบอกไปแล้วนะครับว่าให้แบบคัดลอกที่อยู่ได้นะครับในส่วนของตรงนี้ถ้าเป็น USDT ก็ถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนแบบ สมัครแล้วแบบเติม USDT เราก็จะได้ด้วยนะก็ขั้นต่ำก็100 USDT ครับในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูส่วนของตรงนี้นะครับก็คือขนาดนะครับผมนะขนาดนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ Lucky Hat นะครับโอนเข้าร่วมในลอตเตอรี่นะครับส่งรางวัลทันทีก็คืออะไรก็นั่นแหละนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนอันเดิมเมื่อไหร่นะก็อันนี้จะเป็นขนาดนะครับผมนะก็สามารถดูกฎเกมได้นะครับ ก็ตัวอย่างชนะก็จะบอกเลยนะ แล้วก็ตัวอย่างไม่ชนะก็จะบอกเหมือนกันนะครับมันจะแบบ ตรงที่เราโอนอะตรงข้างท้ายมันจะเป็นแบบคู่คี่หรือมันจะเป็นตัวอักษรนะครับก็ลองมาอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับทุกๆอันเลยเดี๋ยวผมจะเล่นเดี่ยวและคู่นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ตัวอย่างชนะของตรงนี้นะครับก็ จะเหมือนกันนะครับ เดี่ยวและคู่นะครับเอ้ยคี่คู่นะครับ แล้วก็เป็นตัวอักษรนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม หรือแมนทิซ่า2นะครับ ก็กดการชนะนะครับ มันจะเป็นยังไง ก็ท่านผู้ชมก็สามารถมาดูได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูส่วนของ การที่ผมจะเล่นกันเลยนะครับผมนะ ก็ผมมาทำเป็นให้เป็นวิทยาทานให้ดูนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ อันนี้ก็หนุยหนุยนะครับผมนะใช่ปะ ก็กดการใช้ตัวเลข 5 หลักสุดท้ายของค่า hashbox หลังการโอนนะครับ ตัวอักษรครับก็ 10 คะแนนนะครับ Bugler Point นะครับนำตัวเลขหลักเดียวของผลรวมนะครับ 3 หลักนะครับแรก ของ 5 หลักสุดท้าย Player Point นะครับ ตัวเลขหลักนะครับเดียว ก็ของผลรวมของ 3 หลักสุดท้ายของ 5 หลักสุดท้าย เมื่อแต้มเป็น 0 จะเป็น อันนี้เลยครับ ตามชื่อนี้เลย ก็การชนะทวีคูณก็จะบวกตามนี้เลยนะครับ ตัวอย่างที่จะชนะก็นั่นแหละนะครับ นี่ 34A80 บ้าง หรือ 52F61 นะครับ ตัวอย่างที่ไม่ชนะก็จะเป็น 7B หรือ 0A ก็คือนั่นแหละ ถ้ามีตัวอักษรมาอยู่หน้าก็จะไม่ชนะใช่ปะแต่ถ้าเป็นแบบอันนี้คือยังไง มันเป็นเลขคู่เลขคี่ครับผมนะ มันไม่เกี่ยวกับ ตัวอักษรอะไรอยู่หน้าหรอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาทำการ เล่นเกมให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับไปเดี๋ยวผมจะเล่น เดี่ยวและคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ขอทำการครับ สแกนก่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้ โอเค นี่นะครับ ก็คัดลอกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในแอปกันเลยนะครับผม let's go
โอเคนะครับก็ใส่จำนวนไปนะครับ ผมจะเติมไป 10 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ขอใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ ก็มาลุ้นกันเลยนะครับว่าจะได้ยังไงนะครับ ก็โอเคครับ เรียบร้อยละเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ผมจะ ได้กลับคืนมาไหม ถ้าบวกก็บวกนะครับ ถ้าไม่บวกก็ไม่บวก ในส่วนของตรงนี้ ก็นั่นแหละนะครับ ไม่ชนะนะครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ชนะนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงผมจะมาทำการแบบEP ที่ 3 EP ที่ 4 ให้อีกนะครับ ก็อันนี้ได้เป็น EP ที่ 3 นะครับผมนะก็โอเคนะครับ ก็ไม่ชนะนะครับผมนะเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทำให้เป็นวิทยาทานให้ดูนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ Let's go ครับผมนะ